<coughs> นะครับ นี่ครับ วันนี้เราขับรถกันมานะครับ หลายคันมากเลยครับนี่ฮะ นี่วันนี้เราจะมาทำงานก่อสร้างกันนะครับ รับว่าจ้างมานะครับ ขับถนนมาไกลมากเลยครับ โอ้ยเส้นทางไกลมากครับ อ้าวนำด้วยรถเกตมาเลยครับโอ้ โอ้นี่ต้อง ลุยทางหญ้าลงมาแล้วครับ โอ้มันจะติดติดนิดนึงครับโอ้ คันนี้คันนี้ลุยสบายแน่ครับโอ้ โอ้ โอ้ยสบายสบายครับลุยสบายแล้วครับ โอ้คันนี้ไม่มีปัญหา ฟาน ฟาน ปัง ลุยกันมาแล้วครับเดี๋ยวหน้างานจะเป็นไงครับโอ้ ค่อยๆลงครับค่อยๆลงโอ้ โอ้อันนี้รถเล็กมากครับ ลงมาครับ ลงมาเรื่อยๆครับบานบานบาน อืม ทุ่งหญ้าที่แสนขจีก็ลงจะลงหญ้านิดนึงครับ อ่า เดี๋ยวรถลงมาเลยครับนี่มีไม้ข้างนอกว้าว ว้าว โอ้ยแสงแดดออกจ้าแล้ว นี่เตรียมพร้อมโมน โอ้ยลงมาแล้ว ฟืน ลงมาแล้วครับฟืน อ่าเดี๋ยวเอาแมคโครลงครับอ่า ดัมเปอร์ปืนดัมเปอร์เราเอาผ้ารองงาน อืม อืม อ่าแมคโครพร้อม อืม อืม อืมโอ้ รถบรรทุกพร้อม เทเลอร์ ลงลงปัง ปัง ปืนปืน อืม อันนี้ก็เปิดโลกโต้ลงครับเปิด ปืนปืน ปืน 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 โอ้ ปี อืม อ๋อ โอ้เตรียมพร้อมลุยงานครับโอ้ โอ้ดูทุ่งฟ้างว่างเลยครับ ทุ่งฟ้างเราเราจะเตรียมงานกันยังไง เอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะเตรียมงานกันยังไงครับผม อ๋อฮะ โอ้รถเยอะมาก